สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากคุณหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับEP นี้นะครับก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะพี่นะชุดสุดท้ายที่บ้านคุณยายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตยกกล้องนะพี่นะให้ดูนะครับว่ามีเหลือแค่นี้นะครับ หมดชุดนี้ก็หมดแล้วหมดเลยนะครับเนาะ ก็องค์ละ500 บาทนะครับนะ EP นี้นะครับนะ เน้นย้ำนะครับเนาะก่อนจะไปชมกันนะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะไม่เสียเวลานะครับเริ่มเลยนะครับเนาะรายการที่1ครับหยิบได้องค์ไหนลั่นตาม number เลยนะครับ รายการที่1ครับองค์นี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ รายการที่1นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับเนาะ พี่ๆที่เห็นไหใบนี้ก็จะรู้กันดีเนาะที่ติดตามกันนะครับเพราะว่าไหใบนี้นะครับนะได้มาจากบ้านคุณยายเนาะเป็นไหของสามีคุณยายนะครับนะ มีอายุ มากด้วยนะครับนะองค์นี้รายการที่1นะครับเนาะ เป็นพิมพ์เจดีนะครับนะพิมพ์เจดีครับ นี่ครับโอ้โหดูครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่นี่มวลสารชัดเจนนะครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับเนาะ นี่ครับโอ้โหนี่เนื้อหาวัดระฆังเลยนะครับพี่เนื้อหาวัดระฆังเลยนะครับ ขอบปีกสวยงามนะครับนะขอบปีกสวยงามแบบนี้เลยครับ นี่ครับโอ้โหดูครับรอยยุบรอยย่นดูเป็นธรรมชาติเลยครับ รายการที่1นะครับพิมพ์เจดีครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ โอ้โหนี่ครับ หลังกระดานด้วยนะครับนะหลังกระดานด้วย บอกได้เลยนะครับน้องไม่ผิดหวังนะครับนะพระชุดนี้นะครับนะประวัติดีที่มาดีมากเลยนะครับนะเป็นพระ เก่าเก็บนะครับเนาะจากบ้านคุณยายนะครับนะ เป็นพระของสามีของคุณยายเนาะซึ่งแกเสียไปเมื่อตอน3 ปีที่แล้วนะครับนะถ้าแกยังอยู่สามีคุณยายยังอยู่ก็87แล้วเนาะถือว่าเก็บพระมาได้นานมากนะพี่นะเก็บพระมาได้นานมากเลยครับ นี่ครับโอ้โหดูครับองค์นี้รายการที่2นะครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับหลังกระดานนะครับนะหลังกระดานครับ นี่ครับมวลสารชัดเจนนะครับเนาะเม็ดพระซุ้มกอมวลสารผงวิเศษนะครับนี่ครับรอยยุบรอยย่นก็ดูชัดเจนตรงนี้ครับมีเส้นรองนั่งเส้นผ้าทิพย์ด้วยนะครับเนาะเส้นรองนั่งเส้นผ้าทิพย์นะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ขอบสวยๆเลยครับขอบมีร่องรอยการปีเนาะ นี่ครับโอ้โหรายการที่3ครับ ต่อไปครับ รายการที่4ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนาะอกกระบอกตรงเลยนะครับนะอกกระบอกตรงเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหหลังกระดานนะครับเนาะหลังกระดานครับ นี่ครับ ขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับเห็นไหมเม็ดผงวิเศษมีนะครับนะ ผมสันนิษฐานนะครับนะว่าพระจุดนี้นะครับ คุณสามีคุณยายเนาะ น่าจะได้มาจากการเปิดหีบที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับเนาะเพราะว่า เนื้อหานะครับนะของพระเปิดหีบนี่ก็จะคล้ายคลึงกันนะพี่นะ ก็จะคล้ายคลึงกันเพราะว่าถูกสร้างในวาระเดียวกันนะครับเนาะสร้างในวาระเดียวกันแล้วก็ถูกบรรจุลงในหีบนะครับนะพร้อมกันนะครับจึงทำให้มีเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงคล้ายกันนะครับ รายการที่4นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ วันนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อยุบย่นจริงๆเลยนะครับแม่ นี่ครับหลังกระดานนะครับนะหลังกระดานเนาะ ถือว่าเป็นพระเนื้อหาที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับโอ้โหดูเห็นไหมเม็ดมวลสารนี่อยู่ในเนื้อองค์พระเลยนะครับ รอยยุบรอยย่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับพี่รอยยุบรอยย่นชัดเจนแบบนี้เลยครับ ขอบมีร่องรอยการปิเนาะ หลังกระดานนะครับนะหลังกระดานนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับ องค์นี้นะครับรายการที่5นะครับ ต่อไปครับ รายการที่6ครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ นี่ครับหลังกระดานนะครับนะหลังกระดานคอปีสวยๆเลยครับ อนุญาตลงกล้องเลยแล้วกันนะครับนี่ครับโอ้โห เห็นไหมมวลสารวัดระฆังเลยเนาะ เม็ดกรวดดำเม็ดแดงนะครับผงวิเศษ นี่ครับขอบปีด้วยนะครับนะขอบปีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นมีทุกองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นรายการที่6นะครับนะรายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนาะ ใครยังไม่มีนะครับนะปิดกันเข้ามาได้เลยนะพี่เนาะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับหมดEP นี้แล้วก็หมดเลยเนาะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่บอกอีกนะครับนะ เพราะว่านี่ครับพระเนื้อหาดีแบบนี้นะครับโอ้โหดูครับ นี่มีเม็ดข้าวสุกเนาะเม็ดมวลสารพระซุ้มกอนะครับ มีเส้นรองนั่งนะครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ FC ครับ รบกวนนะครับเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับนะรบกวนกดติดตามกันนิดนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวช่องเราก็จะมีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับหลังกระดานนะครับองค์นี้หลังกระดานครับ รายการที่7ครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับมีเส้นสีธนะนะครับ นี่ครับโอ้โหหลังกระดานด้วยเนาะ นี่ครับรอยยุบรอยย่นชัดเจนนะ มีเส้นรองนั่งนะครับเนาะเส้นสีธนะนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆแบบนี้ครับพี่ราคาหลักร้อยนะครับนะพุทธคุณหลักล้านเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังครับ นี่เห็นไหม เขาเรียกว่าร่องรอยตามกาลเวลาเนาะเนี่ยยุบย่นยุบนะครับ รายการที่8ครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อก็ออกอมตังอิ้วด้วยนะพี่นะองค์นี้ครับเนื้อออกอมตังอิ้วเนาะ นี่ครับมวลสารผงวิเศษนะครับผงพุทธคุณนะครับเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยทีเดียวนะครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยครับ มาดูด้านหลังกันต่อครับ องค์นี้จะค่อนข้างแก่ตังอิ้วเนาะนี่เห็นไหม มีแบบผิวเข้มๆเนาะแก่ตังอิ้วแบบนี้เลยครับ รายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีเส้นสีธนะเนาะอกกระบอกตรงนะครับซอกจักแร้ด้านซ้ายยกสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลังกระดานนะ นี่ครับมีเม็ดกรวดเทาด้วยนะครับองค์นี้มีเม็ดกรวดเทานะครับ คือมวลสารนี่ถูกต้องตามตำราเลยนะครับนะมวลสารนี่ถูกต้องตามตำราเลยเนาะ นี่ครับโอ้โหอกกระบอกสวยๆนะครับ นี่ครับร่องรอยการปีครับ มวลสารซุ้มก้อนะครับ หลังกระดานนะครับองค์นี้หลังกระดาน นี่ครับ รอยยุบรอยย่นต่างๆเลยครับโอ้โหรายการที่10เนาะ ต่อไปครับรายการที่11ครับ เอานี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีเส้นสีธนะเส้นรองนั่งเส้นผ้าทิพย์ครับหลังกระดานครับขอบด้านหลังมีปีแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบด้านหลังมีปีแบบนี้ด้วยเลยนะครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นครับโอ้โหนี่เห็นไหม ผงวิเศษเนาะมวลสารเม็ดพระซุ้มกอครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับที่ราคาหลักร้อยเนาะ เอานี้ครับรายการที่11นะครับนะรายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ หยิบได้องค์ไหนก็รันตาม number เนาะ องค์ที่12นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับ หลังกระดานนะครับเนาะหลังกระดานครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นชัดเจนแบบนี้เลยครับ นี่ขอบตัดมีรอยครูดชัดเจนนะครับสวยแบบนี้เลย รายการที่12นะครับนะองค์นี้ครับรายการที่12ครับจำหมายเลขให้ดีนะพี่นะจำหมายเลขให้ดีจำ EP ให้ดีนะครับเนาะต่อไปครับรายการที่13ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับนะเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังครับ โอ้โหดูครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยครับ เนื้อหนึกนุ่มแก่ตังอิ้วดีนะครับ นะครับว่ามีรอยยุบรอยย่นนะครับชัดเจนนะครับ ชอบถูกใจนะครับปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับเมื่อวานก็โอ้โหจะหมดแล้วนะพี่นะที่ลงไปนะครับชุดเดียวกันเนาะ ก็ PPFC ให้การตอบรับดีมากเลยนะครับ นี่ครับก็โอ้โหอย่างว่านะพี่เนาะพระบ้านนี้สวยจริงๆนะครับพระบ้านคุณยายนะครับสวยมากครับ รายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ เอานี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับเนาะพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังครับขอบตัดครูสวยแบบนี้เลยครับโอ้โหหลังกระดานนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับนะ นี่ครับรอยยุบรอยย่นชัดเจนนะครับ ขอบปินะครับนี่เห็นไหมขอบมีร่องรอยการปินะครับ หลังกระดานนะครับนะหลังกระดาน องค์นี้ครับรายการที่14นะครับนะ14ครับพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับนี่เห็นไหมซุ้มนี่มีการหดตัวยุบย่นชัดเจนครับหลังเป็นหลังกระดานนะครับ ขอบก็มีรอยปีรอยคูดรอยตัดชัดเจนนะ นี่ครับมวลสารซุ้มกอ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเนาะนี่มีเส้นคมๆแบบนี้เลยนะครับนะ เนื้อก็เก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับด้านขอบครับโอ้โหดูดีพี่เห็นไหม เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับนะบอกเลยว่า500 บาทนะครับคุ้มมากๆเนาะได้พระเนื้อเก่าถึงยุคเนาะ แล้วก็เป็นพระที่เก่าเก็บอย่างดีเลยนะพี่นะเป็นพระที่เก่าเก็บอย่างดีเลยครับ รายการที่19ครับขออภัยครับรายการที่15นะพี่นะ รายการที่15นะครับองค์นี้ครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ เอานี่ครับเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับนะพิมพ์เจดีย์วัดระฆังครับหลังกระดานนะครับนะหลังกระดาน นี่ครับโอ้โห สังเกตได้เลยเนาะรอยยุบรอยย่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นมวลสารนะครับที่เป็นของวัดระฆังก็ให้สังเกตได้ชัดนะครับ เนี่ยครับเม็ดขาวๆขุ่นๆก็จะเป็นผงวิเศษนะครับเนาะเม็ดแดงก็พระซุ้มกอนะครับ ส่วนดำๆก็จะเป็นพวกเม็ดกรวดบ้างแล้วก็ผงขี้เถ้าใบลานบ้างนะครับเนาะ นี่ครับหลังกระดานด้วยครับองค์นี้ครับหลังกระดานนะครับ รายการที่16นะครับนะองค์นี้ครับรายการที่16ครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับ องค์นี้ก็ เป็นพิมพ์ JD นะครับนะเป็นพิมพ์ JD นะครับ พิมพ์ JD วัดระฆังเนาะหลังกระดานครับ นี่ครับเป็นพระเก่าเก็บอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นมวลสารนะครับ เบิ่งกันได้เลยนะครับนะเบิ่งกันได้เลยครับพี่ๆครับ ชอบถูกใจองค์ไหนก็ปิดกันไปได้เลยครับนี่ขอปิด้วยนะครับโอ้โห องค์นี้นะครับรายการที่17นะครับนะรายการที่17นะครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ JD วัดระฆังเนาะเนื้อหนึกนุ่มเลยครับ หลังคอเป็นหลังกระดานขอบปีนะครับ เพราะว่าพิมพ์ทรงนี้ก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับเนาะเนื้อหาก็จะอาจแตกต่างกันเล็กน้อยบางองค์นะครับนี่ครับ เนื้อเก่าๆถึงยุคเลยครับ นี่ครับขอบปีสวยงามชัดเจนนะครับนะ นี่เห็นไหมร่องรอยมวลสารนะครับ ตรงนี้ครับรายการที่18ครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนาะอกกระบอกนะพี่นะอกกระบอกเล็กนะครับ นี่ครับหลังกระดานนะครับองค์นี้หลังกระดาน ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยครับนี่ครับมีเส้นสีธนะนะครับ รอยยุบรอยย่นก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ขอบตัดครูดเลยครับนี่มีรอยปีนะครับชัดเจน หลังเป็นหลังกระดานนะครับองค์นี้หลังกระดาน ชอบนี่ครับโอ้โห ซุ้มกอเนาะรายการที่19ครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนาะนี่ครับเนื้อนุ่มๆเลยครับ เหมือนจะมีไม่ค่อยกี่องค์เองมั้งเนี่ยเนาะ นี่เพิ่งเจอนะครับนะพิมพ์นี้ ถ้าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเนี่ยโอ้โหเนื้อหาก็ ยุบย่นชัดเจนเลยนะครับพี่เนื้อหานี่ยุบย่นชัดเจนนะครับ นี่ครับมวลสารนะครับ วัดระฆังเลยครับ เป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับเนาะพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ตรงนี้รายการที่20นะครับนะ20ครับนี่ครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ20นะครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับนี่เส้นคมๆเลยครับ องค์นี้มีใบหูด้านซ้ายด้วยเนาะ กดติดพิมพ์ชัดเจนนะครับ นี่ครับผงวิเศษนะครับนี่ใบหูด้านซ้ายชัดเจนเลยครับ มีเส้นสีธนะคมๆสวยๆเลยเนาะ นี่ขอบปีด้วยครับ หลังกระดานนะครับหลังองค์นี้หลังกระดานครับ รายการที่21นะครับนะรายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ สวยมากนะครับนะสวยมากเลย หลังกระดานครับ ส่วนมากนี่จะเจอแต่หลังกระดานเนาะชุดนี้นะครับเพราะว่า น่าจะสร้างพร้อมกันเนาะ เนี่ยครับ โอ้โห นี่มีใบหูด้านซ้ายด้วยนะครับเล็กน้อยเนาะ รอยยุบรอยย่นเนื้อพระครับ นี่ครับมีเส้นสีธนะนะครับ นี่ครับเนื้อหาดีๆแบบนี้ครับปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ องค์นี้องค์ที่22นะครับนะ22ครับ นี่ครับรายการที่22ครับ ต่อไปครับ รายการที่23ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อหนึกนุ่มนะครับอกจะออกคล้ายๆอกวีหน่อยหนึ่งเนาะ หลังกระดานนะครับองค์นี้เป็นหลังกระดานเนาะเราเจอพิมพ์ไหนลักษณะเป็นแบบไหนเราก็พูดไปตามเนื้อผ้าเลยนะครับพี่ นี่ครับเห็นไหมเพราะว่าพระชุดนี้เนื้อหาดีอยู่แล้วนะครับนี่ มวลสารซุ้มกอครับโอ้โห นี่ครับรอยยุบรอยย่นนะครับ องค์นี้ครับรายการที่23ครับ ต่อไปครับรายการที่24ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับอกกระบอกตรงเลยเนาะอกกระบอกตรงเลยครับ หลังกระดานนะครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นมวลสารนะครับ คือ พิมพ์ทรงก็สวยนะพี่นะเนื้อหายังเก่าถึงยุคอีกนะครับ โอ้โหแล้วราคาก็จับต้องได้ด้วยนะครับนะราคาก็จับต้องได้ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหรอยปีสวยงามแบบนี้เลยครับ นี่ครับ รายการที่24นะครับนะ24ครับ ต่อไปครับรายการที่25ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มดีเนาะ นี่ครับเนื้อดูมีความหนึกชัดเจนนะครับมวลสารเป็นเม็ดๆเลยครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยครับองค์ละ500บาทนะพี่นะองค์ละ500บาทเนาะ ขอบตัดครูดสวยครับ นี่หลังองค์นี้เหมือนจะเป็นหลังเรียบเนาะหลังจะเป็นหลังเรียบครับ รายการที่25นะครับพี่จำหมายเลขให้ดีนะครับนะรายการที่25ครับ ต่อไปครับรายการที่26ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานเนาะมีเส้นสีธนะนะครับ หลังกระดานนะครับ เนื้อหาก็จะออกไปทางโซนหนึกนุ่มชัดเจนนะครับมีคราบลาด้วยนะพี่นะคราบลาดำๆเป็นจุดๆนะครับ คราบลาดำคราบไข่นะครับเนาะเป็นจุดๆแบบนี้เลยครับโอ้โหดูครับ เบิ้งนะครับพี่ๆ FC ครับสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับรายการที่26นะครับนะ26นะครับ ต่อไปครับรายการที่27ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โห สวยมากนะพี่นะบอกเลยว่าสวยทุกองค์นะครับนะใครเก็บได้เก็บนะพี่นะบอกเลยว่าในอนาคตนะครับพี่ ต้องหายากแน่นอนนะครับนะเนื้อหาแบบนี้นะครับ ในอนาคตนะครับเนาะโอ้โหดูครับพี่ดูได้เลยนะมวลสารเก่าจริงๆนะครับ ใครเก็บตอนนี้ได้เก็บเลยครับราคาหลักร้อยเนาะมีเส้นสีธนะด้วยครับตรงนี้ครับ ราคาถือว่าจับต้องได้เลยนะพี่นะราคาถือว่าจับต้องได้นะครับ ขอบปีครับโอ้โหนี่ครับ ต้องขอบคุณคุณยายเลยนะพี่นะที่แบ่งมาได้แบ่งมาอีกเนาะ เนี่ยครับ นี่ครับรายการที่27นะครับนะ27นะครับ ต่อไปครับรายการที่28ครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะหมดแล้วนะพี่นะ28ครับเป็นพิมพ์ปกโพนะพี่นะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับขอบปีด้วยนะครับนะขอบปีด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โห พิมพ์ปกโพวัดระฆังนะครับนะพิมพ์ปกโพวัดระฆังเนื้อหาก็วัดระฆังเลยนะครับ นี่ขอบปีสวยงามครับ องค์นี้ครับรายการที่28นะครับนะ28ครับ ต่อไปครับรายการที่20อ้าวหมดแล้วเหรอเนี่ย อ๋อเหลืออีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเอียงไหให้ดูต่อไปรายการที่29ครับรายการสุดท้ายนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ นี่ครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับมวลสารสวยมากเลยครับ มาดูด้านหลังครับ รายการที่29นะครับนะ29เนาะ องค์สุดท้ายครับ29ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาในไหให้ดูนะครับ หมดแล้วนะพี่นะคือหมดชุดนี้แล้วก็หมดเลยนะครับ นี่ ครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ นี่ครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ